สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านโอ้แหลกแหลกแหลก แหลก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 เป็นให้หมดก่อน อันนี้ไม่ต้องปิด แล้วก็ทุกคนครับผมมีอะไรให้ดู คนไหนคนไหนคนไหน คนนี้ปะ อืมใช่คนนี้แหละ ดูสิผมเอาอะไรมา แรกตัวนี้ สี่สิบห้าเท่า และในตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหนเลย มันมีสองตัวให้เล่นอ่ะ แล้วก็เราขาดต้นเกมแล้วคราวนี้ แล้วทำไมคน เอ เอฟ เค เยอะจังโคตรลกเลย ส่วน tier ของผมก็สี่สิบหกแล้วนะ mission ไม่มีเลย ประมาณนี้ ก็ คนที่เจอผมเนี่ยก็สามารถทักได้นะ อืมอืมแล้วเราจะไปลงโหมดเลยดี โหมดที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ย Toilet Lab ไม่ค่อยได้เล่นเลย หายตัว ปิดประตูห้องแป๊บ เอาล่ะผมนอกจอเนี่ยผมผ่าน Nightmare มาสองรอบด้วยตัวคนเดียวละ ก็เพราะฉะนั้น Nightmare ก็แค่ ลูกกระจอก เริ่มมาวางซันต้าก่อนเลย แล้วก็ ผมไม่ได้เล่นผมเนี่ยไม่ได้เล่นแท็บด้วยนะ ผมเล่นคอม ก็ถ้าคอมพอเอาเรื่องแหละ ซันต้าซันต้า ฉันเก็บเงินอยู่ ซันต้ารีบรีบ ชึบ ตัวแรกที่ผมคิดว่าเราจะวางน่าจะเป็นตัวนี้นะ ฟอร์ ดี เจ เดี๋ยว ฟอร์ ดี เจ เราวางไว้สักประมาณตรงเนี้ย ได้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 เลยได้เลย นั่นแหละ ต้อง มาวางซันต้าตัวที่สาม เลือดทานหายไปน่าจะเยอะอยู่แหละพอพอควรพอควร ใช่ปะพอควรปะ พอควรปะ เฮือกเฮือกอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย โอเคเงินพอที่จะวางฟอสละ เงินพอแล้วโอ้ โอ้โห หลุดเพียบหลุดเพียบ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องวางฟอสอีกตัวหนึ่งไว้ประมาณตรง ตรงนี้ แต่ปัญหาก็คือเงินไม่พอแล้วรีบ skip wave skip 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 เสร็จก็วาง อู้ ปล่อยไป ตัวหลุดเยอะเกิน ผมว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องวางฟอสดีเจอีกตัวแล้วล่ะ ไม่งั้นมีหวังป้อมแตกได้ โอ้ ถ้ามันเข้าไปอีกสิบตัวน่าไม่เหลือ อืม ต้องมีฟอสจริงต้องมีฟอสจริง ไม่มีฟอสดีเจคือแบบ น่าจะหายไปก่อนแล้วล่ะ อัพด้วยโอ้เล่นยากมากช่วงต้นเกม แต่กลางเกมก็แบบมีกอลลี่ซีนีมามาช่วยไททันนาฬิกามาช่วย แต่ช่วงนี้ผมเหยเจ้านี่มาก ที่พอที่พอ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาฟอสตรงนู้นก่อน damage เริ่มไม่พอกันแล้วอ่ะโอ้ งานงานไส้เลย มาอัพ ตัวนี้หมื่นห้าไม่รอดมาไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ ก็แบบ ไอ พี ฐานรอๆเลย เฮ้ยเรียกสตันอืมรอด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  มา จากนั้นเราก็มาวางฟอสไว้ก่อนตรงนี้ ช่วย carry หน่อย อืม ยินดีด้วยป้อมคุณแตกแล้ว มาเอาฟอสมาต้อนรับอีกตัวหนึ่ง คือเขาไป nerf ทำไมก่อน ชึบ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  ชึบ no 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 ป้อมแตก เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราเป็นแผน เอาล่ะครับทุกคนเราเปลี่ยนจากฟอสเป็น อีสเตอร์นะครับผม แบบ damage มันได้กว่าครับทุกคน damage ได้กว่า ก็เดี๋ยวเราต้องให้เจ้าอีสเตอร์ carry ต้นเกมไปแล้วนะ อีสเตอร์เนี่ยก็เป็นตัวดีนะ แต่ไม่ค่อยมีคนใช้กัน เนี่ยมันวางไว้ตรงนี้เนี่ย ได้เลยตรงนี้ โดนสองที่โดนสองจุดคือมันวางแค่สามจุดนะ ตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองแล้วก็ตรงนู้นสามแค่นั้นแหละ ที่เหลือแล้วก็ วางตัวอื่นได้เลยมาได้เวลา auto wave ต่อไปน่าจะได้วางตัวทำ damage แล้วแหละ เออ wave ต่อไปทัน wave ต่อไปทัน เอ๊ะเบ้ มาดีมาดีมาดีเดี๋ยวโดนอีสเตอร์ตบอะ damage เท่าไหร่นะลืม สามร้อยเหรอ เฮ้ยได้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 โอเคอีสเตอร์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 อืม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  อืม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  ตัวละครต่อไปเดี๋ยวเราก็ เอาตัวซันต้ามาเหมือนเดิมเนาะ โอเค ครบละสามตัว ต่อไปตัวนี้ชื่อหกร้อยนะ อืม เดี๋ยวค่อยอัพดีกว่า มาทำการวางอีสเตอร์ช่วยอีกตัวหนึ่งดีกว่า ก็อีสเตอร์ก็เป็นตัวที่ตัวละครที่แบบ เล่นได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่แบบเหมาะเลย อืมอืมอืม ดี พี เอส สามร้อยโอเค ก็ถือว่ามัน โอเคสามจุดเรียบร้อยแล้ว สามจุดตามที่บอก ต่อไปเราก็มาทำการอัพซันต้ากันเลย เทคนิคผมผมชอบจะเก็บเจ็ดร้อยมาอัพซันต้านะ รอยาวๆครับรอยาวๆก็เลื่อนหายไปพอ พอประมาณนะ รู้สึกว่าหายนะจะเริ่มมาแล้วนะครับทุกคน บอสทอยเล็ตครับ โอบอสทอยเล็ตแล้วมิวแทงนี่หนักกว่า ทุกคนเดี๋ยวผมต้องอัพตัวกลาง มาอัพแล้วสองตัว เอาล่ะมาอัพตัวนี้เลย เป็นตัวโหดที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะ ตัวตัวนี้นะ อืมรีบวางตัวเลย เฮ้ยอย่าหลุดนะเฮ้ยเฮ้ยเว้ยเฮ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 ้ยวางอีกตัววางอีกตัว เออรอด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 เดี๋ยวบอสไทเลต โอเค อัพเลย เกือบไม่รอดอะครับ แต่รอดมาได้ก็แบบบุญละ ตัวนี้ใช้ห้าร้อยเนาะ ความบาลัยกลับมาอีกครั้ง เจ็ตแพ็คโพลิสทอยเล็ตรอดไหมรอดไหมรอดไหม ไม่รอดแต่มิวแท้งเนี่ยจะรอดไหม เฮ้ยลุ้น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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้รอดไหมตัวนี้รอดไหม รอดไหมรอดไหมรอดไหม ไม่รอดขอให้ไม่รอดครับไม่รอดครับไม่รอดไม่รอดไม่รอดพีซไม่รอดพีซโอเคไม่รอดแจ่มไปเลย ใช้พันหกร้อยใช่ไหมเดี๋ยวเรา อัพตัวเงินก่อน อืม หูบอสทอยเล็ต อัพตัวเงินก่อน แล้วไฟอิงดูบัสไม่ใช่ดิไฟอิงบัสซอมาบันไลเลย เฮ้ยเฮ้ย ไม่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 เลือดเหลือเจ็ดพันหก ไม่ต้องสนไม่ต้องสน เอาพลังไข่อีเตอร์ไปกินยำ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  เฮ้ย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 รอดไหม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 แต่ที่รู้ๆตัวนี้จะไม่รอดแล้ว ไอ้ตัวนี้จะรอดแล้ว เอาละเลเวชันฉันเลือกนาย เจ็บ เออเรียบร้อยมาวางเลเวชันเสริมหน่อย อืม อัพเลย อัปเกรด ตัวนี้ก็ไม่ค่อยบำเพ็ญประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ มาวางอีสเตอร์อีกตัวดีกว่า สามโนอีเตอร์โอ้ มันใกล้ถึงเวลาแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยต้องเอากอลลี่ซีนีมามาละ อืม ตัวนี้ damage พันหกก็แบบเยอะที่สุดในบรรดาพวกนี้นะ โอเคเก็บหกร้อยแต่ระหว่างรอ อัพตัวเงินฮัฟ ไปครับ รอยาวๆ รอยาวๆครับ โอเคครับ อืม ก็พวกอีสเตอร์เนี่ย ทำงานกันได้ดีนะ เป็นตัว damage ที่เป็นหน่วย epic ที่แบบไม่ได้แย่มาก แบบเป็นตัวดีอะ แต่แบบเล่นไม่ค่อยได้ อืม มันจะเล่นไงอ่ะ What อู้ว้าว เออ น่าละข้อดี แต่ตัวนี้ข้อดีกว่า ไม่มี ไม่มีการโดน stun โอเค Godly Cinema ถึงเวลาของน้อยละ ได้เวลาฮีโร่ ดืด ตัวนี้ damage แรงสุดแล้วครับ ตัวนี้แรงสุด ยินดีต้อนรับปัง อืม ตุง อืม อัพเลย อัพเบลสองแล้วครับ อืมเขายังเล่นได้ขึ้นมาหน่อย เล่นเล่นยากเกิน ช่วงต้นเกมแบบเล่นยากนะ แต่ช่วงท้ายเกมก็เริ่มง่ายแล้วล่ะ อืม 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 เดี๋ยวผมว่าต้องอัพตัวเนี้ย ไม่งั้น อาจจะปิดชีพเลย น้องแม่มันสอง ไปอัพ ตัวนี้ใช้หนึ่งพันหกร้อยเนาะ อืมทำงานได้ดีอยู่ แต่ไม่ค่อยถูกใจอ่ะ เออทีมเนี้ย ทำไมทีมก่อนๆผมแบบเล่นเล่นแค่แบบ เล่นเลเวชานก็เก่าแล้วก็ไททันคนนาฬิกา มันผ่าน แต่ทำไมทีนี้มันไม่ผ่าน เอองง คือผมเนี่ยไปเล่นนอกจอมา อืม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 โอเคกดอัพเลย เนี่ย ลืมคิดเรื่องหนึ่งครับทุกคน ตัวกันสตัน เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็กันได้อยู่ อย่างน้อยก็ไม่ได้เหมือนตัวตัวใครบางตัว ไอซินิเตอร์ เออกันสตันไม่ได้เลย อุ้ย ซูเปอร์ซูเปอร์บันไล โอเคกดอัปเกรดเลย กินบิวอืม ทีม ทีมเล่นค่อนข้างยากนะครับทุกคน ก็อย่าไปหาทีมนี้เอามาเล่นนะ สรรหาเข้ากับโดน อืมอย่างน้อยขั้นนี้ก็แบบมีการกันสตันเนาะไม่เหมือนขั้นเมื่อกี้อืออืออือ กันไม่ได้ อืมเดี๋ยวอัพตัวเงินด้วย เกือบลืมเกือบลืม อือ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 เฮ้ยมันยิงผม ต่อไปขั้นต่อไปใช้หกเอ้ยแปดพันใช่ไหม ตัวนี้ให้เว็บละหกพัน มาครับมาครับ เอ้ยเว็บสามพันแล้วตอนนี้ อืมไปเจอกับไอ้บอสได้ฮอฟ เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนนายไม่ใช่ไซแอนเหรอ ใช่แฟนฉันคือไซแอนอ้าวนอกจากแฟนตัวเองนี่หว่า เดี๋ยวจะไปฟ้องไซแอน โอเคครับเกต เล่นง่ายละเล่นง่ายละ เริ่มง่ายขึ้นละเริ่มง่ายขึ้นละ อืม ตัวนี้ค่อย ไม่น่าใช้ขึ้นมา มันต้องมาแล้วแหละไททันนาฬิกานักแห่งการ เวลา เจ้าแห่งการเวลา เอาการ คนละตัวไป โอ้ย เนาะ ยินดีต้อนรับ ไม่เงินไม่พออีก โอเคพอละ ชึบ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  คาถานารุโตะมาทำไมตอนนี้ เมาเลยเตรียมตัวแตก โอ้ ป้อมป้อม ตอนนี้แค่หกพันนะตัวนี้แค่หมื่น หมื่นหนึ่งมาเดี๋ยวเราอัพตัวหกพันก่อน คราวนี้ก็เริ่มง่ายขึ้นละ มีได้แค่สองตัวตัวหนึ่งหยุดเวลาได้ ดีมากดีมาก สบายขึ้นแล้วสบายขึ้นสองเท่า โอเคกดอัพเลย อืมอืม อืม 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 ก็เกมตอนนี้นะเล่นโคตรยากเลย ก็เดี๋ยวก็จะมีประกาศนะ หาคนเล่นเอ็นด้วย โคตรเหงาเลย เริ่มเบื่อแล้ว ชึบชึบชึบอืม แล้วมีใครอยากถามอะไรไหมครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรพูดเลย เยื่อ ลำแสงพิฆาตดวงตา เอานี่ไปกัน โคตรกระจอกเลยนะเพื่อน จะตบปักแตก เออก็จะกระปี้กระตุ้นกระปี้ อืมนี่สองให้ท่านจัดการอย่างเดียวเลยนะ ก็เป็นเรื่องที่แบบ อืม โอเค ลำแสงมีคาดดวงตา damage แปดพันก็แบบ พอได้นะ พอประมาณนะพอประมาณ ก็เป็นตัวแบกอยู่ ส่วนใหญ่ผมชอบวางแต่ตัวนี้มารัวๆซะมากกว่า มี มีสามารถมีความสามารถจะสตันจ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮม อืมอืม ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอก อยากรู้ว่าตัวนี้ตัวเดียวไปไปได้ปะ ตูด ไม่ได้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  รีบวางต่อเลยรีบวางก่อนเลย อืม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  เอานี่ไปกินเร็ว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  หลุด ฝนหลุดอีกแล้ว โอเคสามตัวช่วยกันสามตัวช่วยกันหน่อยนะ สามตัวช่วยกันสามตัวช่วยกันสามตัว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 อย่าทำให้หลุดสามตัวเนี้ยอย่าทำให้หลุดถ้าหลุดจะลบทิ้ง ลบตัวทิ้งอย่าทำให้มันหลุดเพื่อนโอเคเรื่องดีเรื่องดี เกือบแล้วไหมล่ะเกือบแล้วไหมล่ะ เล่นอย่างยาก เออ แล้วก็ถามหน่อยนะครับทุกคนมีใครอยากดูผมเล่นเบสบอลปะ ก็ ใครอยากให้เล่นก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เบสบอลวินแค่ห้าสิบเองโคตรน้อยเลย ห้าเจ็ดอะห้าเจ็ด ไม่สนละตัวไหนหลุดช่างเลย ตัวไหนหลุดช่างเลย อืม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  มาฮับมาฮับมาฮับ โอ้ก็วงก็แบบกว้างนะ ไม่ได้วงกระตีดเดียวอะเท่าไอ้พวกตัวบัฟอะ บัฟไอ้นี่นะ บัฟปกติอะอืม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 อันแน่อันแน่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  ยินดีต้อนรับ ไอ พี อินด้าครับ ไอ พี อินด้า เอาไม่สนด้วยอุ้ยผิดตัวผิดตัว กระด้ากระดีกระด้ากระดาเก ไป วางรัวๆเลย พ่อมาสุดแร อืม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  ถ้าหลุดได้คือแบบพระเจ้าพระเจ้า อัพหน่อยอัพหน่อยสักตัว อัพสักตัว กด last กด first เฮ้ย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 อย่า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  ยินดีต้อนรับสู่สวรรค์ อ่ะฮือ